เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอีสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้เราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่า ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน วันนี้เรามาถึงตอนที่สองร้อยหกสิบเจ็ดตอนที่สองกันแล้วนะครับทุกคนที่มีชื่อตอนว่าร่างที่บ้าคลั่งของลิงนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอีสานด้วยนะครับ ถ้าคนไหนนะครับอยากจะเข้าไปอ่านนะครับก็อย่าลืมเข้าไปอ่านทางเพจของผมได้เลยนะครับ ชื่อเพจว่าลูกอีสานบ้ามังงะนะครับก็อย่าลืมเข้าไปอ่านแล้วก็กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับ ถ้าคนไหนนะครับอยากจะสนับสนุนลูกอีสานนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งทัวร์เรทไว้ข้างๆคลิปเลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็รับชมคลิปไปพร้อมๆกันเลย จบแล้วอย่างนั้นหรอ แล้วต่อจากนั้นเขาได้ทำความเคารพต่อผู้อาวุโสใหญ่ ไม่ ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้พูดมันออกมาแต่ในความเป็นจริงพวกเราทุกคนก็ยังคงคาดหวังกับเขาเล็กๆน้อยๆจากนั้นเราก็มีโอกาสที่จะได้ทดสอบอีกครั้งหลังจากผ่านไปสามปี อ๋อ เขาเข้ารับการทดสอบเสาศักดิ์สิทธิ์หรอ เอ๋แล้วเขาอยู่ระดับอะไร สีเหลืองหนึ่งดาว โอ้ นั่นมันแย่กว่าน้องสาวตัวตลก ไม่ใช่หรือนั่น ว่ายังไงนะ เขารู้สึกว่าเทพเจ้านั้นได้ทอดทิ้งเขาอย่างสิ้นหวัง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพวกเราก็ได้ละทิ้งความหวังที่ได้เสียเปล่าก่อนหน้านี้ แต่นี่มันก็ไม่ใช่เรื่องดี สำหรับตัวเขา ในที่สุดฉันก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระโดยไม่ต้องแบกรับภาระ และความรับผิดชอบอันหนักอึ้ง แต่มันก็น่าเสียดายเพราะการปรากฏตัวของซันทำให้เขาเปลี่ยนไปอย่างมาก บางทีฉันก็อยากจะหนีไปจากที่นี่ เขากล้าพอที่จะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ออกไปจากเกาะเทพสมุทรอ๋อ อะไรนะ นี่มันไม่มากเกินไปหรือเปล่า ทำไม เพราะเหตุใดถึงไม่ยอมปล่อยเขาไป เจ้าไม่ได้ฟังที่เขาพูดอย่างนั้นหรอ เอ๋ มันไม่มากเกินไปหรือเปล่า พวกเขาเองก็ไม่ต้อง ใช่แล้ว อู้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  เอ๋นี่เจ้าหมายความว่าอย่างไร เจ้าไม่อยากจะกลับบ้านอย่างนั้นหรอ แต่ฉันยังมีพ่อที่รอคอยฉันอยู่ อย่าเพิ่งตื่นตระหนกไป ดูไปเรื่อยๆก่อน หากพวกเจ้าต้องการที่จะออกจากเกาะนี้ พวกเจ้าเองก็สามารถทำได้ เว้นแต่ อ๋อเว้นแต่อะไร เอาชนะผู้อาวุโสใหญ่ให้ได้ เอ้ย ฉันว่ามันจะมากเกินไปหรือเปล่า แอบหนีดีกว่า ใครมันจะบ้าไปท้าทายเทพเจ้าแบบนั้นกัน มีแต่คนบ้าเท่านั้นที่จะ หากเจ้าไม่สามารถออกจากเกาะแห่งนี้ได้ จงใช้ชีวิตอย่างสูญเปล่า ยังดีกว่าถูกกักขังไว้ที่นี่ แม้จะต้องตาย ฉันก็ยอม เขายืนกรานที่จะไป อ๋อ สุดท้ายพวกเขาทั้งสองก็สู้กันอย่างนั้นหรอ สุดยอดไปเลย ว้าว สุดยอดจริงๆ อ๋อ ผลลัพธ์เป็นอย่างไร เขาชนะอย่างนั้นหรอ เอ๊ะ จะพูดบ้าอะไรนะ เป็นไปได้ไหมว่าเขาจะเป็นผู้ชนะ เอาเป็นว่าฉันไม่รู้จักพวกเจ้าสองคน เมื่อเผชิญหน้าอยู่กับความแข็งแกร่ง ไม่มีทางที่จะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้น เว้นแต่เจ้าแห่งผู้เฉียน นอกจากนั้นไม่มีใครกล้าสู้กับเธอหรอกนะ แม้แต่ท่าน ไม่จริง ฉันไม่เชื่อ ใช่เรื่องอะไรของเจ้าไหม หุบปาก โอ้ย จากนั้น โอหยางซัน เขาถูกขังไว้ในขั้นบันไดศักดิ์สิทธิ์ของผู้อาวุโสใหญ่ อ๋อ นั่น นั่นก็หมายความว่า เขาตายแล้วใช่ไหม ไม่ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีชีวิต แต่เขาก็ยังไม่ตาย เอ๊ะ ก็อย่างที่พวกเจ้าเห็น จิตวิญญาณต่อสู้ทั้งสองของเขาถูกปรับให้ปกป้องเก้าสวรรค์และร่างกายของเขา นอกจากนี้มันยังถูกปิดผนึกโดยเอลิจิว ในหินเหรียญส่วนในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเทพพระเจ้าโพไซดอน อืม ถึงแม้ว่ามันจะจบลงด้วยความล้มเหลว แต่ความกล้าหาญแบบนี้ พวกเราดูไว้เป็นตัวอย่าง เขาคือฮีโร่ เราควรบูชาฮีโร่คนแบบนี้ เจ้าโง่ เขายังไม่ตายเว้ย ทำไมเจ้า ไม่เอาเวลาที่นินทาคนอื่น ไปดูพี่ใหญ่ของเจ้าล่ะอ๋อ ท่านหมายถึงพี่ซานหรอ ว่าฉันยังห่วงเขาอยู่หรือไม่ใช่ไหม ด้วยความสามารถของถังซาน อ๋อ เอ๊ะ มันไม่ใช่แล้วแบบนี้ ฉันฟังเรื่องของเขามาตั้งนาน แต่ทำไมความบ้าคลั่งของตัวเขาถึงยังไม่หมดไป รู้สึกมันมีอะไรแปลกๆ รออีกเดี๋ยว เดี๋ยวถังซานอาจจะทำสำเร็จ เจ้าเข้าใจผิดแล้ว สถานะในปัจจุบันของความบ้าคลั่งของเขานั้น มันกำลังทำการเปลี่ยนแปลง อ๋อ ในการต่อสู้ย่อมได้รับบาดเจ็บ บางทีอาจจะรับบาดเจ็บตามร่างกายหรือก็ภายใน การบาดเจ็บภายในที่ว่านั้น หมายถึงการที่อวัยวะภายในได้รับบาดเจ็บ ส่วนที่อันตรายที่สุดของคนเรานั้น ก็คืออวัยวะภายในและสมอง โอหยางซันแสดงให้เราเห็นถึงความเป็นไปได้ อีกอย่างคือคนบ้าคลั่งที่ไม่กลัวการบาดเจ็บและไม่กลัวการถูกทำลาย สภาพการทำงานที่บ้าคลั่งของเขาคือ กระบวนการเผาไหม้ตัวเองตลอดเวลา และทำให้อวัยวะภายในหดตัวตลอดเวลา อ๋อ อวัยวะหดตัว ถูกต้อง เขาสามารถย่อขนาดอวัยวะของเขาให้มีขนาดเท่าเข็ม และยังสามารถทำให้ร่างกายของเขาแข็งแกร่ง ขึ้นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะไม่มีจุดอ่อนที่สามารถโจมตีได้ นั่นก็คือร่างคิงคองบ้าคลั่ง ดูเหมือนว่า สภาพของถังซานตอนนี้กำลังตกที่นั่งลำบากกันแล้วนะครับทุกคน ขนาดแปดหอกมัจจุราชก็ยังไม่สามารถทำอะไรผู้อาวุโสซัน ได้ แล้วแล้วก็จบกันแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรื่องอีสานด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ